อุ้ยรู้สึกอันนี้มันกัดกัดมือ
อุ้ยตายแล้ว
มีกัดด้วย
ล้วงไปมีกัดมือด้วย
โอ้โหเอางี้เลยเหรอพี่
มันเป็นคำขอหรือว่ามันเป็นอะไร
อ่านใช่ไหม
เป็น คำขอที่ต้องเป็นการกระทำหมายถึงว่า action action
อ่า
ไม่ใช่ประโยคบอกเล่าแต่เป็น action
เป็น action
อยากให้ภู ลูบหัว ยัง
ลุ้นนะเนี่ยลูบหัวใคร
ลูบหัว member อะไรอ่ะ
ลูบหัว member ที่อย่างนี้เหรอ
ลูบอ๋อลูบหัว member ทีละคน เขาบอก เขามีวงเล็บด้วยนะ
ทีละคนเลยเหรอ
ใช่เขาวงเล็บมาว่า all member หน่อยครับ
เอาแล้วไงต้องออก action จริงอันนี้
แต่เขาก็ยังใจดีบอกว่าสู้ๆครับ love you
มีการให้กำลังใจ นะฮะและขออนุญาตนะพี่
ขออนุญาต
ไม่เคย
เน้นนะเน้นว่าลูกนะลูก
ปกติก็
เอาจริง
ลูบอย่างเดียวไม่ต้องลด
ไม่ค่อยชินรู้สึกแบบกำลังจะแบบโอ้ลามปาม
โอ้
โอ้โห
ผมว่าผมไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
มาเริ่มเลยเริ่ม
เอามา
หายไวๆนะลูกนะ
มีการให้หายไวๆด้วย
นอนเยอะๆนะจ๊ะ
นี่เขามาพร้อมกับอวยพรนะ
เอามาเป็นคำด้วย
แต่ก่อนคุณเรียกพี่ขุนนะตอนนี้คุณเรียกแค่ขุนแล้ว
ไม่มี พี่ขุนคนเดียวเสมอมา
ลูบหัวลูบหัว
รับบุญนะรับบุญ
พูดอะไรนะได้บุญนะ
ได้บุญได้บุญ
มือสั่นไป ผมสวยผมสวยผมสวย
ผมสวยผมสวย
ผมชอบคู่เมื่อกี้
ตายแล้วไม่น่าเริ่มพูดเลยนี่คิดไม่ออกเลย หล่อดีหล่อดีวันนี้หล่อ
หล่อดีวันนี้หล่อดี
เฮ้ย หนุ่มตีเหรอแต่ก็ยังตีไม่เท่าผม อะไรครับ
นี่อะไรเหรอ
ไม่พูดเลยเหรอ
พูดหน่อยเหรอ
น้องภู
เอาแหวนผมคืนมาได้แล้วเนี่ย
รู้หมด
รูดแหวน
ไปแท็บแหวนน้องเอกวัฒนภูมิมาเนี่ย
ชอบรูดแหวนกัน
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำไมภูมือสั่นๆจังเลย
คิดไงคิดว่าต้องแบบอวยพรว่าอะไรบ้าง
ก็แค่ลูบหัว member ก็แค่ลูบหัว member
มันตื่นเต้นตื่นเต้นครั้งแรก
มือสั่นมือสั่น
เร็วคอปเปอร์เขาตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นจังเลย ยังติดเลย
มาครับมา ผมนี่โอ้โหมีคำพูดกับคุณเยอะมากเลยเดี๋ยวเอาไว้ backstage แล้วกัน
ถึงเวลานะ อีก3 คนอีก3 คน
เฮ้ยฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ตลกอ่ะ
แว่นสวยดี
เริ่มเสียงเริ่มเสียง
อืม กล้ามสวยนะหนุ่ม ในเบ่งโชว์ไปดิ
ไปทางชมไปทางชมไป
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถึงน้องเล็กมาถึงน้องเล็ก
โอ้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดอะไรวันนี้ไปละบาย
พี่ด้วยพี่ด้วย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่เอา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 
ไม่ไหวเหรอโอ้โห
เอาไป
ตายแล้ว
ซบไหล่แล้วกัน
ขอบคุณครับนะฮะโอ้โหนี่ลูกหัว member ทุกคนใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน
เหนื่อยมาก
นะฮะขอเสียงกับน้องภู
โอ้